สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวนะคะ พากิน สุกี้มังสวิรัติค่ะ เมษายนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ที่กรุงเทพนะคะ ฝนตกค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมากินสุกี้มังสวิรัติด้วยกันนะคะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะใส่น้ำจิ้มลงไปนะเดี๋ยวจะใส่น้ำใช่ ซอสปรุงรสนะคะ ลงไปเลย ก็ขอชิม รสชาติหน่อย นี่ค่ะซอสก็ราดลงไปเลยนะคะ เป็นซอสดั้งเดิมนะคะของเป็น วันนี้ฝนที่กรุงเทพก็ตก ประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้ค่ะ แต่ก็ตกไม่หนักเท่าไหร่เนาะ แล้วภาคอื่นตกหนักกันไหมคะ หอมมากค่ะทุกคน หอมมากๆเลย อดใจไม่ไหวละมาได้จ้าพี่น้องทุกคน กิน สุกี้ มังสวิรัตินะคะ ผักก็จะมีผักบุ้งผักกาดขาวไข่แล้วก็วุ้นเส้นนะจ๊ะ น่ากินมาก อร่อยค่ะ ก็ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะว่าฝน เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยว อากาศแปรปรวนมากค่ะช่วงนี้ กลับบ้านก็กลับไม่ได้นะคะช่วงนี้ <laughs> ต้องอยู่ที่นี่ กรุงเทพนะคะ ตอนนี้ไปไหนค่อนข้างลำบากมาก เพราะว่าไม่ค่อยมีรถ ถ้าออกไปข้างนอก เมื่อวานก่อนพาแม่ไปหาหมอ ขากลับไม่มีรถ ต่อแล้วต่ออีกต่อ 3-4 ต่อกว่าจะถึงบ้านค่ะ แต่ก็ผ่านมาได้ นี่ค่ะ สำหรับใครที่ชอบทานผักนะคะ <laughs> กินด้วยกันค่ะ สู้ๆกันนะคะช่วงนี้ มาเติมเงินค่ะ ทานด้วยกันนะคะ กักตัวอยู่บ้านอ้วนขึ้นกันไหมคะ <laughs> ตองก็อ้วนขึ้นนะ คิดถึง หน้าฝนที่บ้านเรานะคะ ที่บุรีรัมย์อะค่ะ หน้าฝนก็จะมีเห็ดงอกใช่ไหม แต่ก่อนต้องก็จะไปกับน้าไปเก็บเห็ดในดง เขาเรียกว่าดงนะคะ สนุกมาก แต่ว่า ครั้งหนึ่งเคยไปหลง เกือบกลับไม่ได้ หลงในป่าอยู่ 3 ชั่วโมงได้ค่ะ จนท้อใจแล้ว ก็มองหน้าน้าว่า เรา สงสัยเราจะไม่ได้ออกจากป่ากันแล้ว แต่ก็ โชคดีหน่อยก็ไหว้ขอเจ้าป่าเจ้าเขานะคะ ให้นำทางลูกกลับบ้านเนาะ ก็เลยได้กลับ มากับน้าอย่างปลอดภัยเลยนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ หลงป่าแล้วก็น่ากลัวมากเลย ประสบการณ์โดยตรงเลย เพราะว่าบ้านต้องนะคะ ติดชายแดนเนาะ แต่ก่อนนะคะก็ หน้าฝนเนี่ย ก็จะไปเข้าไปในป่ากัน กับญาติๆขึ้นรถกระบะไปด้วยกันแบบมีความสุขมากเลยพอไปก็จะไปหาเห็ดด้วยกันเป็นกลุ่มๆนะคะน้าๆเนาะเขาพาไป ต้องก็ไปแต่ต้องอ่ะชอบไปเก็บให้แม่กินต้องอ่ะไม่ชอบกินต้องจะกินแต่ดอกตูมๆ ต้องจะกินเห็ดตะไคร้ของโปรดเลยเห็ดตะไคร้นะคะ ลักษณะเขาจะสีเขียวๆอะค่ะ ดอกตูมๆอะอร่อย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเก็บมาให้พ่อกับแม่ทานนะคะ เข้าป่าแล้วก็มีความสุขแต่ว่า ก็กลัวสัตว์เลื้อยคลานนะคะ เวลาเข้าป่าเราจะเจอไอ้ พวกสัตว์ดุร้ายเช่นแมงป่องหรืออะไรอย่างเงี้ยตะขาบเราก็ต้อง ระวังตัว แต่ตอนเขี่ยเห็ดแล้วเห็นเห็ดแบบว่าเป็นกลุ่มๆมีความสุขมากเลยค่ะ ยิ่งได้ กลับมาเป็นตะกร้านะ ช่วงชีวิต วัยนั้นก็ มีความสุขดีค่ะ ก็ใช้ชีวิตวันต่อวันเนาะ หิวอะไรก็ไปเก็บได้ ผักหรืออะไรเราก็เก็บริมทางได้นะคะ ยิ่งผักกระถินเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยริมถนนที่บ้านต้องเนาะ เยอะจนแบบต้องทิ้งอ่ะ แล้วก็สะเดาค่ะ สะเดาก็เยอะต้นสะเดาค่ะ มีคลิปที่ต้องไป เก็บผักสะเดาให้ดูด้วยนะ เข้าไปดูได้ รู้สึกต้องจะ ใช้ชื่อว่ารีวิวผักสะเดาค่ะ ช่วงชีวิตก็ประมาณ 14-15 นะคะ ถึงได้เข้าป่าไปกับ ญาติๆเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่ามันผ่านมาประมาณ 15 ปีแล้ว ตอนนี้ต้องก็อายุ 30 ปีแล้วนะคะ ปีนี้เนาะ เดี๋ยวถัดมาเรื่องในป่ากันค่ะ เรื่องในป่าก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆสวยงามมากเลย ใบไม้ทับถมกัน ต้นไม้ธรรมชาติดอกกระจงกระเจียวอย่างเงี้ย เก็บมาทานได้ เป็นภาพที่ ใช้คำว่าประทับใจได้เลยค่ะ เก็บเห็ดนะ ใครเคยไปเก็บเห็ดในป่าบ้างคะ สนุกนะ ถ้าไม่เคยต้องลองดูสักครั้งหนึ่ง <laughs> เหนื่อยบางทีเดินแบบ เดินครึ่งวันได้นะคะ ไปหาเห็ดเนี่ย ครึ่งวัน 3 ชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าเราจะเจอของดีไหม แล้วแต่ว่าเราจะเจอเห็ดเยอะหรือเปล่า บางทีเขาไปเก็บก่อนเรา <laughs> เราก็ไปตามหลังเขาเนี่ยค่ะ ไปเยอะๆสนุกด้วย สนุกมาก ไป10กว่าคนนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบ เข้าป่าแล้วแบบไม่มีวันลืม <laughs> ชอบมาก ชอบจนถึงทุกวันนี้ ถ้าว่ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะไปเก็บเห็ดอีกนะคะ แต่คงจะเหนื่อยนะดูตอนนี้แก่แล้วเนาะ แต่อย่าลืมนะคะ เข้าป่านะ เราก็ต้องระวังตัวหลายๆอย่างนะคะ เช่นพวกสัตว์เลื้อยคลานดุร้ายอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็ต้องระวังตัวทุกอย่างเลยอะ่ะ เราจะไปใช้มือเขี่ยไม่ได้เนาะ เราต้องมีไม้ <laughs> เขี่ย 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 เขี่ยหาเห็ดนะคะ เขี่ยตามพื้นดิน เขี่ยไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเอามีดไปสักเล่มหนึ่งเนาะ ไปตัดเห็ด แล้วก็ เดินก็ต้องระวังพวกไม้พวกอะไรมาเกาะนะคะ ไม้ที่มันเป็นหนามอะ เจ็บมากเลย ในป่าก็มีนะคะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ วันนี้ก็กราบสวัสดี ทุกคนที่รับชมด้วยนะคะ ติดตามต้องต่อไปนะ อย่าทิ้งกันนะ แล้วก็ คลิปแจ้งเตือนใหม่ๆก็ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ วันนี้กราบสวัสดีทุกท่านที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ